นายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสี่แยกบ้านหนองแจง ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ มีจิตสำนึก มีระเบียบวินัยและปฏิบัติตามมาตรการด้านการขับขี่อย่างปลอดภัย ตามวินัยจราจร และกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง หมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ดำเนินการจัดตั้งจุดตรวจหลัก จุดบริการประชาชน และด่านหมู่บ้านชุมชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัย ทั้งนี้อำเภอพัฒนานิคม มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง และมากเป็นลำดับหนึ่งในสามของอำเภอที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดของจังหวัดลพบุรี หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงพยายามแก้ไขปัญหาในหลายประเด็น เช่น มอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทาง ให้มีความสะอาดโล่งเตียน ติดตั้งไฟกระพริบ ไฟส่องสว่างตามแยกต่างๆ รวมถึงในเทศกาลปีใหม่นี้ จัดให้มีการตั้งจุดตรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก่อนวันลงด่านจริงในห้วงนี้ เพื่อให้เกิดการบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการตรวจเตือนแจ้งวินัยจราจร และนำไปดำเนินการปรับจับจริงตามกฎหมายในห้วง เจ็ด วันอันตราย ที่ทางราชการกำหนดไว้ ในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด